สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนเนาะบ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศนำเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง YouTube บ่าวแอ้น Studio หรือว่า Facebook Fanpage บ่าวแอ้น Studio อีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งมื้อนี้บ่าวแอ้นก็มีภารกิจอีกตามเคยเนาะจะเดินทางไปที่บ้านหนองโฮงเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต ซึ่งมีคนหนึ่งเพิ่นว่าอยากประกาศตามหาพ่อเนาะเรื่องราวมันก็มีอยู่ว่าแต่ก่อนนะพ่อกับแม่เพิ่นก็ยังอยู่นำกัน แต่หลังจากที่นี่แบบว่าเพิ่นเอาเงินให้ลูกชาย เป็นมูลค่า สามหมื่นเลยแบบว่าบ่อยากให้ติดต่อหาพ่อหาแม่อันนี้ก็บ่ฮู้ว่าเป็นญ้อนหยังเนาะพี่น้องแต่ที่นี่แบบว่าลูกชายเพิ่นก็ใหญ่มาแล้วเพิ่นก็เลย อยากเห็นหน้าพ่อหน้าแม่ แล้วก็เป็นเวลาสิบกว่าปีแล้วเนาะที่เพิ่นบ่ได้เห็นหน้าพ่อหน้าแม่ กะซั้นบ่าวแอ้นก็สิไปถามเรื่องราวที่ไปที่มาว่าเป็นจั่งใดจึงขาดการติดต่อกับเพิ่นแล้วก็ถามเล็กๆน้อยๆหลายๆอย่างพร้อมเนาะซึ่งเมื่อวานนี้บ่าวแอ้นก็บ่ได้ลงคลิปเนาะพี่น้องเนาะแบบว่า บ่มีทางไปว่าง่ายๆก็คือ ถ้าว่ามีทางไปมันก็ไกลแบบว่าพู้อยู่จำปาสักพู้ก็มีหลายคนอยู่ติดต่อมาอันนี้บ่าวแอ้นก็ ยังบ่ทันประกาศให้เพิ่นก็มีพู้ท่าแขกพู้เนาะ ซึ่งการเดินทางนี่ก็ประมาณร้อยกว่ากิโลเนาะพี่น้องเนาะก็ ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะที่ยังบ่ทันเฮ็ด หรือว่าทันบ่ทันทำภารกิจให้ก็ถ้ารอแบบคิวนี่แหละเนาะพี่น้องถ้าว่าว่างๆก็จะเฮ็ดให้เพิ่นเนาะท่านบ่าวแอ้นก็จะไปถามคนที่อยากประกาศตามหาพ่อเลยเนาะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องก็คนนี่แหละเพิ่นว่าอยากประกาศตามหาพ่อแหละนะสบายดีเด้อ
โดย โดย สบายดีเด้อ
โดยเนาะซึ่งมากอะบรรยากาศอยู่ป่าอยู่ดอนเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นน่ะออกมาเฮ็ดให้สวนทางมันสำปะหลังเนาะ
โดย
อันนี้ก็ก่อนอื่นบ่าวแอ้นก็ต้องถามชื่อเพิ่นเนาะ ชื่อจังไดเนาะเจ้า
น้องสืบท้าวผู้ขงเนาะ
ท้าวภูคง
โดย
เป็นคนบ้านหนองโฮงเลยบ่
แม่นแม่นคนบ้านหนองโหง
อืม เป็นจังไดจึงอยากตามหาพ่อ เรื่องราวอะ
บ่ได้เห็นพ่อหลายปีนะพ่อจากกับแม่ มันสิบ ปลายปีเลย เลยอยากเห็นหน้าพ่อนะอยาก
อืม
เพราะว่า อยู่ใกล้ก็ให้มานะให้อยากรู้ข่าวคราวนะ
อืม เรื่องราวมีอยู่ว่าพ่อกับแม่นี่แยกทางกันบ่
แม่นแม่น
อืม แล้ว ตอนที่แยกทางกันเพิ่นก็บ่ได้โทรมาเลย
บ่ แต่ก่อนแหละเพิ่นเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่หาหาลูกบัด
ตอน ตอนป้านี่บ่
โดยโดย เดินเดินไปแหละ เพิ่นตะขาเพิ่นบอกว่า บ่ให้ตามมาพอนะครับบ่เห็นเลย
เป็นจั่งใดเพิ่นคือบ่ให้ตามเพิ่นมีเมียใหม่บ่
ลูกเออน้องก็บ่ฮู้กัน
อืม แล้วชื่อของเพิ่นน่ะจั่งใด
ชื่อ พ่อเกียรติเนาะชื่อเพิ่น
พ่อเกียรติ
พ่อเกียรติ
เพิ่นเป็นคนบ้านใด
คนบ้านนาพุ
อืมบ้านนาโพเมืองไชภูทองพู้นเนาะ
แม่นแม่น
แต่เพิ่นมาสู่เมียอยู่บ้านหนองโฮงเรานี่เนาะ
บ้านหนองโฮงโดย
อืมแล้วญาติพี่น้องเพิ่นชื่อจั่งใดซะ
ญาติน้องเพิ่นเอื้อยเพิ่นชื่อแม่ขาวนวล เพิ่นอยู่วัดกลางภูสี
อืม
เซโนนี่เด้
และอ้ายเอื้อยน้องของเจ้าแต่ละคนชื่อว่าจั่งใด
ชื่อ นางวงแล้วก็แหวนเฒ่าแพงและนางแสงอะนะ
อืม
เพิ่นอยู่ไทยหมดตอนนี้เพิ่นก็ตามหาคือกัน
ทางอ้ายน้องก็ตามหาบ่
โดยโดย
อืมแม่ประกาศตามเฟซนี่บ่หรือว่าค้นหาแบบใด
ถามข่าวถามข่าวนี่แต่บ่พ้อนะ
อืมแล้วทางเนาะทางเจ้านี่บ่ได้เมือเบิ่งบ่ซะ
เมื่อน้องก็เมื่อเบิ่งก็บ่บ่เห็นอะนะน้องเมื่อเมื่อตลอดนะถามข่าวถามข่าวเอื้อน้องเพิ่นก็เพิ่นว่าบ่ฮู้บ่เห็นมาเลยเพิ่นว่า
เบิ่ง เมือบ้านพ่อหั้นใด
โดย
อืมก็ว่า
ถามหาเอื้อน้องเพิ่นก็เขาว่าบ่เห็นเลยเขา
เพิ่นก็บ่ได้ไปเลยบ่
บ่
แต่หลังจากที่ป้ากับแม่จะไปเพิ่นบ่ได้เมือบ้านบ่
บ่แต่ก่อนเพิ่นไปน่ะบางสิบปีขึ้นหลังน่ะเพิ่นยังอยู่แถวนี้อยู่บัดนี้เพิ่นไปเลยนะเอื้อน้องเพิ่นก็เพิ่นก็แต่ก่อนเอื้อน้องเพิ่นก็เที่ยวแหว่อยู่เดี๋ยวนี้บ่มีเลย
อืมอายุเพิ่นจักปีเลย
ประมาณสี่สิบปลายสี่สิบปลายปี
อืมเพิ่นก็ยังบ่ได้เฒ่าปานใดเนาะ
โดยโดย
คิดว่าเฒ่าแล้วในความคิดของเจ้าเจ้าคิดว่าเพิ่นไปไสอะ
น่าจะเอาเมียเอาเมียเมียแหละบ่ได้มานะ
อืมบางบางทีเพิ่นก็ไปเอาเมียอยู่บ้านอื่นเนาะ
โดยโดยเลยเลยให้ติดต่อหานะ
ในความคิดของเจ้านี่อยากเห็นหน้าพ่อ
โดยโดย
ว่านำพ่อง่ายๆก็คือเนาะ
แม่นแม่นอยากรู้ข่าวคราวอะนะ
ว่าพ่ออยู่จั่งใดเป็นจั่งใดเนาะ
แม่น
ลูกทุกคนก็ต้องคิดฮอดพ่อเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้อง
โดย
อืมแล้วก็แต่ก่อนหาคือบ่ตามหาซะ
แต่ก่อนยังรู้อยู่เด้ว่าเพิ่นยังอยู่แหละเพิ่นไปไปก็ตามหากันแต่บ่รู้สิตามหาแนวใดอะนะ
อืม ก็เลยเห็นรายการของพวกข้อยแล้วก็เลยอยากตามหาลองเบิ่ง
โดย โดยโดย
เนาะก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิไปเอาเมียทางใดถ้าว่าอายุเพิ่นจะมีเพิ่นยังบ่เสียชีวิตดอกเนาะอายุสี่สิบเป็นคนนี่
ยังยังน่าจะยังบ่เสียชีวิตดอก
ทั้งอ้ายทั้งน้องก็ตามพยายามตามหาอยู่เนาะแต่ก็บ่เห็นแต่ทางแม่เพิ่นเนี่ยก็อยากให้ลูกตามหาอยู่บ่
แม่น ทั้งทั้งแม่ลูกน้องนี่บ่
แม่นแม่เจ้า
ให้ตามหาอยู่
อืมคือเพิ่นก็มีครอบครัวใหม่แล้วบ่
ยังเพิ่นก็ยัง
อืมเนาะ
แต่ลูกๆเลยอยากตามหาอะนะ
ก็บ่รู้ว่าเพิ่นไปเอาเมียอยู่ไสเนาะเจ้าว่าไปเอาบางทีเพิ่นความไปไทยบ่ตัวนี้ก็ยังบ่แน่ใจเนาะ
โดย แม่น
แต่สำหรับบ่าวแอนคิดว่าเพิ่นน่าจะบ่ไปดอกเพราะว่าอายุเพิ่นก็หลายเติบน่าจะเอาเมียแถวบ้านบริเวณแถวนี้แหละแต่แบบเราบ่รู้ว่าเพิ่นอยู่อาบ้านใดเนาะ
โดย
ก็จะประมาณนี้แหละถ้าว่าเห็นพ่ออยากเว้าหยังก็พ่อบ่ได้เห็นหน้าเพิ่นหลายปีแล้ว
<laughs> อยากเว้าหลายอย่างอะไรนะอยากให้คันพ่อได้เห็นคลิปนี้ก็ให้พ่อติดต่อหาลูกก็แหล้ว บ่ได้มีหยังเลย
อืม
อยากเห็นหน้านะ
เห็นหน้าเพิ่นเนาะ
อยากรู้ข่าวคราวของเพิ่นแบบเป็นจั่งใดอยู่จั่งใดอะนะ
ถึงเพิ่นสิเลิกลากับแม่ไปแล้วก็ทางลูกก็อยากรู้เนาะว่าพ่ออยู่ดีมีแรงหรือบ่เนาะ
โดย แม่น
ถ้าว่าพ่ออยู่ดีมีแรงก็อยากให้โทรมาหาลูกเนาะพี่น้องแบบว่า
โดย
แบบว่าลูกอยากเว้านำหั้นแหละง่ายๆก็คือบางทีก็มาเยี่ยมยามลูกก็ได้คือเก่าเนาะถึงสิจาก
แม่น
กับแม่ไปก็เนาะ
ๆโดย
ถึงปะห่างกันก็แบบว่าลูกยังรักพ่อคือเก่าเนาะบ่แม่นว่าพ่อแม่จากกันลูกยังบ่รักก็ยังรักคือเก่าเนาะอันนี้
แม่นๆ
อืมเออคือเจ้าในปัจจุบันนี้ก็มีครอบครัวแล้วบ่
โดยมีครอบครัวแล้ว
อืมมีลูกมีเต้าจักคนแล้ว
ยังบ่มี
ยังบ่มีเออสร้างครอบครัวใหม่บ่
ยังบ่มีลูก โดยสร้างก็สร้างครอบครัวใหม่ปีกายนี่
อืมปัจจุบันนี้เฮ็ดการเฮ็ดงานหยัง
เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนนี่แหละ
ปลูกมันนี่แหละเนาะอืมก็ได้เงินหลายแล้วเนาะปลูกมันต้นนี่
ปลูกมันต้น พอได้ใช้นะ
บัดนี้แล้วเศรษฐกิจบ้านเราเนาะก็บ่มีหยังหลวงหลายดอกก็มีตั้งแต่ว่าปลูกมันเฮ็ดนากินข้าวเนาะฮอดฤดูก็เออมีตั้งแต่อยากให้เจ้าแหละบอกชื่อพ่ออีกเทื่อหนึ่งแล้วก็ชื่อลูก
พอได้ใช้ครอบครัว ชื่อพ่อชื่อพ่อเกียรติเนาะชื่อเพิ่นชื่อท้าวเกียรติเนาะ
อืมและก็ชื่อลูก
ชื่อจริงอะนะ
ชื่อลูกคนที่หนึ่ง
ชื่อลูกคนที่หนึ่งนั่นชื่อแสงนางแสงชื่อลูกคนที่สองมันชื่อนางแหวน ลูกคนที่สามชื่อท้าวแพง ลูกคนที่สี่ชื่อนางวง ลูกคนที่ห้าชื่อบูดเนาะชื่อลินเนาะชื่อแท้ชื่อท้าวผู้คงอะนะ
แม่นถ้าว่าพ่อเห็นคลิปนี้ก็ให้ติดต่อมาทางบ่าวแอนหรือว่าทางบ่าวพรได้เนาะเพราะว่าเราก็จะมาส่งข่าวให้เพิ่นเพิ่นก็อยากเห็นหน้าพ่อหั้นแหละว่าง่ายๆก็คือเนาะเพิ่นเลยประกาศตามหาพ่อเพิ่นก็เฮ็ดรายการแบบนี้ก็บางคนประกาศไว้ก็เห็นพ่อเนาะ
โดย โดย
แบบว่าห่างหายไปเวลาสิบกว่าปีสามสิบปีก็มีเนาะแต่ก็ยังเห็นอีกคือเก่าเพิ่นก็เลยอยากประกาศตามหาหั้นแหละเนาะเอาแล้วมามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายบ่าวแอนก็สิขอตัวลำลาหรือว่ามื้อหน้ามื้อใดถ้ามีข่าวดีก็จะมาแจ้งเพิ่นเพิ่มเติมเนาะ
โดย
เอาล่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสบายดีสบายดี
อืมอืม ได้